คลิปเหตุการณ์ที่น้องสาวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถ่ายเอาไว้แต่ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับมันเป็นช่วงเฉพาะแค่ช่วงที่มีปัญหากันแต่ก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นยังไงทำไมถึงนำมาถึงเหตุการณ์ครั้งนี้เดี๋ยวเรา3คนจะเล่าให้ฟังนะครับไปดูคลิปกันก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่พี่
ค่ารถเท่าไหร่
เยอะขนาดไหน
ค่ารถเท่าไหร่
ยังไม่จะเช็ดออกที่ถามพี่เขาดิ
ไม่
อะไรนะ
ค่ารถเท่าไหร่
มีเปิดอะไรบ้างมีเปิดอะไรบ้าง
เอาเงิน ลงไป
รถผมเพิ่งยกออกก็เต็มท้ายผมอยู่เนี่ย
แล้วเปิดอะไรบ้าง แล้วเปิดอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้เปิดมันก็ยังไม่ได้อ้วกมันก็บอกทัน
เออ
จ่ายเงินมา
เท่าไหร่มิเตอร์เอาเงิน
เท่าไหร่ เท่าไหร่
จ่ายไป
เออเท่าไหร่
300จ่ายมา
มันไม่ถึงมันกี่บาทอ่ะ
มันไม่ถึง
ยังไม่จ่ายค่าอ้วกเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเยอะไปเปล่า
มามันก็ไม่ได้เปื้อนรถเอามาตังเงินสดมา
เยอะเยอะ
จ่ายค่าอ้วกมา200ครับ
เออ
ไม่จ่าย
200
จ่ายมา
200ไปมา อย่าได้ตำรวจมาตำรวจเฮ้ยตำรวจมาอย่า เฮ้ยเฮ้ย มาเลย
คุณผู้ชมครับโชเฟอร์ขับแท็กซี่คันนี้เป็นผู้ชาย ผู้โดยสารเป็นผู้หญิง
อืม ค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่น้องสาวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถ่ายเอาไว้ ขณะที่ไปนั่งรถโดยสารแท็กซี่คันนี้นะครับระหว่างทางผมย้อนกลับมาเล่าสั้นๆก็คือว่าพี่สาวเกิดอาการอยากจะอาเจียนถูกต้องไหมครับก็คว้าถุงมาจะอาเจียนจังหวะนี้โชเฟอร์ไม่พอใจ
อืม
จอดรถแล้วก็ไล่ผู้โดยสารลงก่อนที่จะเรียกค่าเสียหายที่อาเจียนบนรถนี่นะครับผู้โดยสารก็โต้กลับไปว่า เราไม่ได้อ้วกเลอะเทอะในรถคุณนี่แต่อ้วกใส่ถุงอะ
อืม
แต่ฝ่ายคนขับรถแท็กซี่ไม่พอใจจะเรียกเงินเพิ่มจากค่ามิเตอร์อีก500 บาท พอผู้โดยสารไม่ยอมฮะ ทั้งสองฝ่ายก็โต้เถียงกันไปมานะคุณปุ้มคุณจอย
ค่ะ
สุดท้ายโชเฟอร์เขาทำไงฮะ
คว้ามีดลงไป
แล้วฟัน
อื้อฮือ
หัวของผู้โดยสารจนเลือดอาบเย็บทั้งหมด20 เข็ม นิ้วมือทั้งสองข้างถูกฟัน และหักด้วยนะครับต้องใส่เฝือกฮะ หมอเอ็กซเรย์ศีรษะพบว่ามีเลือดคั่งในสมอง และกระโหลกเนี่ยร้าวต้องนอนดูอาการอย่างใกล้ชิด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตี 3ของวันที่10 สิงหาคม บริเวณริมถนนลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนี่เองครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้ยังไงคุณปุ้ม
ทั้งน้องสาวแล้วก็เพื่อนของคนเจ็บนะคะเอาหลักฐานต่างๆคุณผู้ชมเข้าไปร้องที่สายไหมต้องรอดเอาผิดคนขับรถแท็กซี่นี่แหละทางฝั่งเพื่อนผู้เสียหายบอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นคืนวันที่9สิงหาคมมีการจัดงานเลี้ยงจัดงานวันเกิดที่ร้านอาหารแถวแถวถนนประดิษฐ์มนุธรรมค่ะมีเพื่อนชายชาวสิงคโปร์และคนเจ็บชื่อว่าคุณวันเพ็ญแล้วก็กลุ่มเพื่อนจำนวนหนึ่งมาร่วมงานเลี้ยงกันก็กินดื่มอะไรกันไปจนประมาณตี
ครับ
2พวกเธอก็จะกลับมีการเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันพอรถมาปุ๊บนะเธอบอกเลยคนขับแท็กซี่เนี่ย
ยังไง
พอพวกเธอขึ้นรถไปเนี่ย เหมือนด่าก่อนเลย เหมือนบ่นโอ้ยซวยชิบหายเลยเนี่ย
ด่าเหรอ เอาใช้งี้เลยเหรอโอ้
มา คือบอกว่าซวยมากมาปุ๊บเนี่ยได้ลูกค้ากลุ่มแรกก็เมาเลย
อืม
แล้วคือคนเจ็บเนี่ยนั่งหน้าคนขับค่ะนั่งคู่กันส่วนตัวเธอนะ แล้วก็เพื่อนสิงคโปร์เนี่ยนั่งข้างหลังระหว่างทางเธอบอกว่าโอ้พี่คนขับนี่คือหงุดหงิดตลอดจังหวะนั้นเหมือนแบบเริ่มจะอยากจะอาเจียนละทางคุณวันเพ็ญอยากจะอาเจียนบอกพี่จอดก่อนแล้วกันคือเธอเนี่ยก็ไม่อยากให้รถเลอะบอกพี่จอดก่อนจอดไปอาเจียนครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยคนขับรถแท็กซี่ทำเป็นเช็ดประตูรถแล้วก็บ่นตลอดเสียเวลาเสียเวลาทำมาหากิน
อันนี้คือเขาอ้างใช่ไหม
เขาอ้างแบบนั้น
ฝั่งของผู้เสียหายอ้างแบบนี้ก่อนนะ
อ้าวขึ้นรถไปใหม่ขับไปได้สักพักคลื่นไส้อีกทีนี้คนขับแท็กซี่ค่ะยื่นถุงพลาสติกมาให้เธอบอกว่าครั้งที่สองที่มีการอาเจียนใส่ถุงพลาสติกเปิดหน้าต่างด้วยนะอาเจียนยื่นออกไปข้างนอกนะรถไม่เลอะเลยแล้วก็เป็นตามคลิปเนี่ยคุณผู้ชมแท็กซี่ไม่พอใจจอดรถปุ๊บไม่ได้
แล้วยังไงต่อ อืม
เอาค่าอ้วกเอาค่าเสียเวลามา เฮ้ยทำไมอะพี่เอามาเลย500 บาท ฝั่งผู้โดยสารฝั่งผู้เสียหายตอนแรกก็เหมือนจะไม่ยอมแล้วสุดท้ายจบกันที่200จริงๆมันน่าจะจบกันที่จ่ายไปให้200 บาทแล้วนะค่ะ
แต่ไม่จบไง
แต่ไม่จบโอ้โหคุณผู้ชมแล้วมันบานปลายคนขับแท็กซี่ลงมาพร้อมมีดเนี่ยแล้วก็ฟันเข้าไปที่หัวเย็บไป20 กว่าเข็มอะค่ะโอ้เลือดนี่คือคราบเลือดยังอยู่ตรงทางเท้าอยู่เลย
อืม
อืม
เนี่ยเขาบอกเนี่ยไม่พอใจหลังจากนั้นก่อเหตุขนาดนี้แล้วนะขึ้นรถแล้วก็ไป
โอ้โฮ
ทีนี้ประเด็นที่คนขับรถแท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่พอใจคืออาจจะเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยเขาก็บอกนะพวกหนูอาจปิดประตูเสียงดัง
อืม
ทำให้เขาไม่พอใจแล้วจังหวะนั้นเนี่ยเอามีดมาไล่ฟันพี่สาวหนูที่หัว 2-3 ครั้งแล้วก็ขับรถหนีไปค่ะ
ค่ะทีนี้พอมันเป็นแบบนี้นะคะในฐานะที่เราเป็นเหมือนผู้โดยสารคนหนึ่งด้วยอะเฮ้ย
ถูก
ตกใจสิแบบนี้แล้วยังไงล่ะตำรวจทำงานหรือเปล่านะคะปรากฏว่ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ก็โอ้โห
งานนี้ตำรวจไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะเพราะว่าโชเฟอร์แท็กซี่ที่ก่อเหตุนี่ค่ะตามภาพเลยไปมอบตัวกับตำรวจสน.สุทธิสารเรียบร้อยหลังจากที่ตำรวจมีการประสานผ่านทางแอปพลิเคชันที่เขาใช้ในการที่จะเรียกให้ไปรับงานนั่นแหละค่ะเจ้าตัวก็มาถึงแล้วก็ยอมรับกับตำรวจเลยนะคะบอกว่า
เพราะ
ผมโมโห นะคะผมโมโหหลังจากที่มีปากเสียงทางคู่กรณีมีพฤติกรรมดูถูกสารพัดแล้วก็มีการโยนเงิน200 บาทใส่หน้าให้ด้วยยิ่งโมโหใหญ่เลยเพราะว่าตัวเองก็เครียดกับปัญหาครอบครัวปัญหาหนี้สินแล้วทีนี้พอมาเจอผู้โดยสารมาอ้วกแบบนี้พี่จอดให้หนูอ้วกหน่อยเอาอ้วกแล้วรอบนึงเอาขึ้นมาบนรถอ้วกอีก มันเหมือนกับยิ่งจุดไฟในตัวเขาอะค่ะความโมโหยิ่งเกิดขึ้นไปกันใหญ่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะไม่ทำอะไรรุนแรงขนาดนี้รู้สึกเสียใจและอยากจะไปขอโทษผู้เสียหายที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
อืม
ดูถูกอะไรเราบ้างครับคุณลุง
เยอะมาก
ยังไงฮะเล่าให้หน่อยเขาดูถูกอะไรคุณลุงบ้าง
มันเยอะมากแค่นี้แหละ
เขาดูถูกอะไรคุณลุง
ผม
เขาปาเงินใส่หน้าเราไหม
ใช่
เขาดูถูกแท็กซี่ไหม
โอ้เยอะมาก
แต่ว่าถึงแม้ว่าจะบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าก่อเหตุไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็ต้องโดนแจ้งข้อหาค่ะซึ่งเป็นข้อหาหนักด้วยนะคะข้อหาหนักก็คือเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้อาวุธและทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนจะเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือไม่เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจจากแพทย์ในวันพรุ่งนี้อันนี้เป็นโทษทางกฎหมาย
อืม
ฮะ
ที่ทางตำรวจก็ต้องไปดำเนินการแต่ว่าในมุมหนึ่งของการที่ขับรถโดยสารรับส่งผู้โดยสารแบบนี้หน่วยงานอย่างกรมการขนส่งทางบกก็ต้องเข้าไปทำงานในการที่จะตรวจสอบด้วยนะคะ
อืม อืม
คำถามคือทำไมมีมีดดาบยาวอยู่ในรถนะฮะ
นั่นน่ะสิ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ